ประชารัฐพัฒนาชาติวันนี้พาคุณผู้ฟังไปติดตามเรื่องราวของวุ้นเค้กครับคุณผู้ฟังครับเป็นเค้กที่ไม่ใช่เนื้อเค้กอย่างที่เราคุ้นๆกันเนี่ยนะครับแต่ว่าเป็นเค้กเจลาตินครับคุณผู้ฟังอาจจะเคยเห็นรูปหลายๆรูปเนี่ยนะครับเป็นเค้กเจลาตินข้างในมีดอกไม้เขาเรียกว่าดอกไม้สามมิตินะครับคุณผู้ฟังถ้านึกไม่ออกช่วงก่อนหน้านี้ครับช่วงที่เราเปิดประชุมเอเปกเนี่ยแหละครับภรรยาของนายกรัฐมนตรีประเทศจีนเนี่ยนะครับเขามาแล้วของเราเนี่ยนะครับมีการมอบเค้กเจลาตินดอกไม้ที่เป็นวุ้นดอกไม้สามมิติเนี่ยให้กับภรรยาของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงด้วยนะครับนี่แหละครับที่เราจะสนทนาพูดคุยกันครับก็คือเป็นเค้กเจลาตินดอกไม้เป็นเค้กวุ้นผลไม้ที่เป็นเจลาตินเนี่ยนะครับที่มาที่ไปเขาเป็นอย่างไรทำไมถึงมาทำเรื่องนี้และที่สำคัญครับรับกับวันนี้ที่เป็นวันครูด้วยเขาเปิดสอนด้วยนะครับให้กับทุกๆท่านที่สนใจด้วยนะครับเดี๋ยวสอบถามรายละเอียดกันกับท่านนี้ครับครูกบครับคุณพรทิพย์รักนิ่มนะครับเจ้าของร้าน K&B วุ้นแฟนซี by บ้านสลัดอยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับครูกบครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับวันครูด้วยการพูดคุยกับครูกบนะครับ <laughs> ครูกบครับ
ดีค่ะ
เข้าไปดูรายละเอียดดูตื่นตาตื่นใจมากเดี๋ยวนี้ดูเหมือนพัฒนาไปเยอะมากทีเดียวไม่ใช่แค่วุ้นเค้กเจลาตินที่เป็นดอกไม้สามมิติเท่านั้นมันยังต่อยอดไปเป็นกระบองเพชรแล้วก็เนี่ยจะถึงช่วงเทศกาลตรุษจีนเขาทำเป็นส้มเจลาตินด้วยเหมือนกันนี่โอ้โหหลากหลายมากต้องบอกว่าน่าทึ่งจริงๆเหมือนกันนะครับผมย้อนถามครูกบอย่างนี้ก่อนจุดเริ่มต้นที่มาที่ไปทำอย่างไรมาอย่างไรครับถึงมาเริ่มต้นทำเรื่องราวของเค้กเจลาตินดอกไม้สามมิติเนี่ยแหละครับ
ค่ะ ก็คือเบื้องต้นเมื่อก่อนผมก็จะทำงาน บริษัทนะคะทำเป็นพนักงานบริษัทเอกชนแล้วก็ขายสลัด
อืม
เปิดเป็นหน้าร้านเล็กๆเป็นวางโต๊ะเล็กๆตั้งขายอยู่ในซอยที่เราอาศัยอยู่อะค่ะ
อืม
แล้วก็ พอขายสลัดแล้วเราก็ เหมือนกับเปิดตัวในเรื่องของการขายวุ้นต่อเพราะว่าเพื่อเพิ่มยอดขาย
อ๋อ ครับ
แล้วก็ให้ลูกค้าแบบได้มีวุ้นสวยๆเพื่อไปให้กับคนที่เรารักด้วยค่ะ
อืม ครับ
ค่ะพอเป็นวุ้นแฟนซีเสร็จแล้วเราก็ต่อยอดเป็นวุ้นเจลาตินดอกไม้สามมิติที่ให้
อืมอืมอืม
มีความรู้สึกว่าแปลกใหม่แล้วก็ดูแบบว้าวขึ้นมาอีกเพราะว่าเราจะใช้เข็มฉีดเข้าไปในตัววุ้นนะคะ
อื มอันนี้เป็นกระบวนการทำเดี๋ยวต้องถามรายละเอียดกันแต่ถ้ากลับมาเริ่มต้นเนี่ยครูกบก็คือเป็นพนักงานบริษัทนี่แหละแล้วก็เหมือนหารายได้เสริมเนาะก็คือทำเป็นพวกสลัดผักสลัดอะไรอย่างนี้แล้วตั้งโต๊ะขายเล็กๆแต่พอต่อยอดคือมาทำเป็นเรื่องของวุ้นแฟนซีวุ้นอะไรมันก็ต้องเขาเรียกอะไรอ่ะมันต้องไปหาองค์ความรู้ด้วยหรือเปล่ามันต้องขยับมากขึ้นไม่ใช่แค่เอาผักมาทำสลัดอย่างเดียวแล้ว
ใช่ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
เนี่ยเหมือนกับเนี่ยที่มันต้องฉีดทำอย่างไรมันถึงจะได้สามมิติกระบวนการจะเป็นยังไง
ค่ะ
มันต้องไป
ใช่ค่ะ
อย่างไรครับไปเรียนรู้อย่างไรไปค้นหาหรือต้องไปร่ำเรียนกันมาอย่างไงถึงมาทำต่อยอดกันได้ถึงวันนี้เนี่ยนะครับ
ในส่วนตรงนี้กบก็จะมีการศึกษาจาก YouTube
อ
แล้วก็เปิดืดู
ม
วิธีการทำดูสูตรดูวิธี มาฝึกฝนด้วยตัวเองนะคะว่า
ครับ
เราจะใช้เข็มอะไรฉีดยังไงให้มันเป็นดอกไม้ให้เป็นเกสรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่านั่นสิ มันไม่ง่ายนะคือ
ใช่
<laughs> เราต้องใช้เข็มฉีดเข้าไปแล้วต้องให้มันขึ้นรูปเป็นดอกไม้อย่างที่เราอยากได้เป็นดอกกุหลาบดอกอะไรนะคาร์เนชั่นดอกอะไรต่ออะไร
ใช่ค่ะ ดอกคาร์เนชั่นใช่ใช่ดอกบัวอะไรอย่างเนี้ยค่ะเพราะว่าในส่วนตรงเนี้ยจริงๆแล้วเราสามารถถ้าเราทำเป็นแล้วก็ทำคล่องเราสามารถใช้เข็มฉีดยาเล่มเดียวสามารถฉีดออกมาเป็น
อ๋อ ครับ อือหือ
รูปดอกกุหลาบก็ได้ดอกบัวก็ได้
นี่เหมือนง่ายเลยเวลาครูกบพูดเนี่ย
แต่ว่า <laughs> ใช่ค่ะแต่ว่าเรา
<laughs> เหมือนกับว่าเออเอาเข็มฉีดยาเข้าไปปุ๊บมันก็จะขึ้นรูปมาแต่มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะครูกบ
ใช่ค่ะเราต้องฝึกฝนด้วยค่ะในส่วนตรงนี้กบต้องฝึกอยู่นานมากเลยถึงจะมาแบบให้ทุกอย่างลงตัวแล้วกบถึงจะได้เปิดสอนนะคะเพราะว่าเราต้องแชร์ความรู้ตรงนี้ให้กับคนที่มาเรียนกับเราเนี่ยได้รับความรู้เต็มที่แล้วก็มีทักษะในการที่จะไปประกอบอาชีพอีกต่อหนึ่งด้วยอะค่ะ
ครับ อืม ครับแปลว่าคุณครูหลักๆของครูกบเนี่ยก็คือ YouTube แหละแต่ว่ามันก็เหมือนกับต้องมีพรสวรรค์ด้วยนะคือพรแสวงในการไปหาจาก
ใช่ค่ะ
Google ไปหาจาก YouTube เนี่ยยังไม่พอละมันต้องมีพรสวรรค์ส่วนตัวด้วยเหมือนกันมันถึงจะขยับแล้วต่อยอดได้ด้วยเหมือนกันเราใช้เวลาเรียนรู้นานไหมครับครูกบครับ
ค่ะ ถ้าในส่วนตรงนี้กบจะใช้เวลาในการเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนเนี่ยให้คล่องเลยเนี่ยประมาณเกือบปีค่ะ
โอ้ ไม่น้อยนะ
ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่าเพื่อให้สูตรทุกอย่างลงตัวใช่ค่ะให้ลองผิดลองถูกแล้วก็เราต้องแบบเหมือนเพิ่มทักษะให้ตัวเองอยู่เรื่อยๆเพราะว่าเราต้อ
มันต้องลองผิดลองถูกด้วยใช่ไหม ครับ
งรู้ด้วยว่าถ้าเราทำเป็นแล้วเราจะสื่อสารยังไงให้กับนักเรียนของเราเนี่ย
อืมอืม
ทำออกมาแล้ว ตรงตามความต้องการของเขาด้วยอะค่ะ
ครับเอาแค่ทำนี่ก็ลำบากแล้วนะยังต้องถ่ายทอดส่งต่อตัวที่เราเรียนรู้มาเนี่ยให้กับลูกศิษย์ด้วย
ใช่ค่ะ
ครับอ่ะผมยกตัวอย่างง่ายๆอ่ะเค้กหนึ่งก้อนแปลว่าเราขึ้นรูปด้วยเจลาตินหนึ่งก้อนแล้วเราค่อยๆฉีดดอกไม้เข้าไปทีละดอกเอาดอกไม้ก่อนนะสมมติ
ค่ะ ค่ะ
ดอกกุหลาบดอก เยเวล่าดอกคาร์เนชั่น
ค่ะ
แต่ละแบบแต่ละอย่างดอกกุหลาบเนี่ยเราต้องฉีดอย่างไรเราต้องมีกระบวนการทำยังไงถึงจะเรียงกันเป็นชั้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 นเราดูเป็นสามมิติอย่างที่ว่าเนี่ยได้ครับ
อ๋อค่ะคือเราต้องมองภาพดอกกุหลาบก่อนว่าดอกกุหลาบเนี่ยรูปร่างของดอกกุหลาบ องค์ประกอบเขาเป็นยังไง
อ่า
ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบเนี่ยโดยปกติเราจะมีกลีบที่มันซ้อนซ้อนกันแล้วก็แบบค่อยๆบานออกไป
ใช่ครับ
เรื่อยๆอะไรอย่างเนี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องขึ้นกลีบตรงกลางก่อน
อ่า อ
ใช้เข็มฉีดยาวาดให้เป็นแบบ
ืม
เขาเรียกเป็นรูปกลีบดอกไม้แล้วก็เราก็วาดแบบคล้ายๆแบบเขาเรียกรูปครึ่งวงกลมอะค่ะ
อื
เพื่อให้แบบ
ม
ลักษณะคล้ายแบบกลีบที่โค้งๆมาซ้อนกันไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ครับ เออ
แล้วเวลาเราวาดเนี่ยเราต้องวาดจากด้านหลังของเค้ก
นั่นสิเหมือนจินตนาการย้อนมาเป็นชั้นๆชั้นๆเลยนะค่อยๆซ้อนขึ้นมาเออ
เพราะฉะนั้น ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องนึกภาพของการทำการวาดก่อนนึกภาพของดอกกุหลาบนึกภาพของการวางองศามือด้วยว่าองศามือเรายังไงเราถึงจะออกกลีบมาแบบเหมือนวาดกลีบออกมาแล้ว
อืมอืม ครับ
อ่อนช้อยสวยงาม
โอ
อะไรอย่างเนี้ย้ค่ะ
วาดบนกระดาษนี่ก็ลำบากแล้วนี่วาดในวุ้น ลำบากเพิ่มขึ้นไปอีกแล้วยังมีสีด้วยนะครูกบ
ใช่ค่ะเรื่องของสีเราก็ต้องผสมให้มีความรู้สึกว่าอ่ะมันสีมันดู ละมุนหรือว่าถ้าเป็นดอกกุหลาบที่แบบ ถ้าเป็นดอกสีแดงอันนี้เราก็ต้องทำเข้มขึ้นมาหน่อยเพราะถ้าเราทำสีอ่อนมากมันก็จะดูไม่สวยเหมือนไม่เหมือนสีแดงสดตามแบบ
เออเออ ครับ
ดอกไม้จริงๆอะไรอย่างเนี้ยค่ะเรื่องการผสมสีก็สำคัญด้วยในส่วนตรง
อืมอืม ใช่ใช่ แล้วยิ่งมีหลายดอกหลายประเภทนี่ยิ่งยากขึ้นไปอีกหรือเปล่าครับครูกบครับ
ก็ถ้าเรา ทราบวิธีของการจัดวาง
อ่า
ในเรื่องของ ดอกไม้แล้วหรือว่ารูปแบบ
องค์ประกอบของศิลปะด้วยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะแล้วเราก็ ถ้าเราฝึกมาในระดับหนึ่งแล้วอะ
ครับ
เราจะมีความรู้สึกว่าในการ ฉีดดอกไม้เนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องยากเลยในส่วนตรงนี้ค่ะ
อืมอืม อืม มันเรียนรู้ได้ใช่ไหมครูกบ
เรียนรู้ได้ค่ะ
อืม
ซึ่งที่กบสอนเนี่ยกบก็จะเปิดสอนคลาสละ1 วันซึ่งกบก็จะสอนแบบ
อื ม
ตัวต่อตัวด้วยคือเป็นคลาส
อ่าอ่าอ่า
private ด้วยหรือว่าถ้าเป็นคลาสกลุ่มกบกบก็สามารถสอนได้อะไรอย่างเนี้ยค่ะ
ครับ เอาแบบผมเนี่ยถ้าไม่ได้มีหัวทางศิลปะเลยเนี่ยนะแล้วก็
ค่ะ
ทำอาหารก็ไม่ค่อยเป็นถ้าไปเรียนนี่มีโอกาสทำเป็นไหมครูกบ
มีโอกาสทำเป็นได้ทุกคนค่ะคนที่ไม่มีประสบการณ์ไม่มีหัวทางศิลปะ
ครับ
หรือว่าไม่เคยทำกับข้าวไม่เคยทำขนมก็สามารถทำเป็นได้คือกบจะมีวิธีการสอนที่แบบให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายด้วยอะค่ะ
อ่า อ่าอย่างนี้มีกำลังใจเพิ่มขึ้นแล้วแล้วก็ถ้าผมทำได้คนอื่นๆทำได้แน่นอนนะครูกบนะ
ค่ะ ใช่ค่ะการันตีเลยค่ะว่าทุกคนสามารถทำได้แล้วก็ถ้าทุกคนไปฝึกฝนเนี่ยสามารถเป็นมืออาชีพได้แน่นอนค่ะ
ครับ ครับพวกนี้ต้องไปดูเรื่องของวัตถุดิบที่นำมาใช้ด้วยหรือเปล่าครับมีองค์ประกอบต่างๆในการพิจารณาเอามาใช้ยังไงบ้างครับ
วัตถุดิบเนี่ยเราจะใช้น้อยมากในส่วนตรงนี้นะคะแล้วก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ที่ขายเขาขายอุปกรณ์เบเกอรี่หรือว่าห้างสรรพสินค้าในเมืองไทยได้ทุกที่เลยค่ะ
อือหือ อื ม ครับอืม
ส่วนเข็มฉีดยาเราก็สามารถหาซื้อได้จากตาม ร้านที่แบบ ร้านเภสัชหรือว่าร้านอะไรที่เขาขายอุปกรณ์ทั่วไปค่ะ
อ่าอ่า แต่ต้องย้ำนะเข็มใหม่เท่านั้นนะอย่าเอาเข็มเก่าที่ใช้แล้วนะ
เข็มใหม่ค่ะต้อง เป็นเข็มใหม่ของเราจะใช้เป็นเข็มใหม่ตลอดเลยค่ะ
<laughs> ใช่ใช่ ครับของเราแตกต่างจากหลายๆเจ้าที่ทำกันคือตอนนี้ต้องยอมรับจริงๆว่าเค้กเจลาตินดอกไม้สามมิติเนี่ยมีทำกันเยอะเหมือนกันนะของเราแตกต่างกับของที่อื่นอย่างไรครับจุดเด่นๆที่เป็น
ค่ะ
signature ของเรา ที่ต้องถามอย่างนี้เพราะว่านี่เป็นเค้กที่คุณน้องภรรยาของนายกรัฐมนตรีลุงตู่เลือกที่จะสั่งไปมอบให้กับภรรยาของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงด้วยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะในส่วนตรงนี้ก็คือกบยกให้เป็นเครดิตของทางลูกศิษย์ของกบเลยเพราะว่าคนที่เขา
อ่า
ทำเค้กมอบให้กับทางภรรยาของประธานาธิบดีนี่ก็คือเป็นลูกศิษย์ของกบเอง
อ๋อ
ซึ่งกบก็ภูมิใจมากเลยที่สามารถที่จะถ่ายทอดวิชาความรู้และทำให้
ครับ
ลูกศิษย์กบได้ทำเค้กสวยๆมอบให้กับทาง ระดับผู้ใหญ่แบบ
อืมอืม
ระดับประเทศนะคะ
โอ้ยตื่นตาตื่นใจมากภรรยาของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแบบโอ้ยดีใจมากเพราะว่าไม่ทานเค้กที่เป็นเค้กเนื้อครีมเนื้อ
ใช่ค่ะ ใช่
เค้กอย่างที่คุ้นๆกันแต่ว่าทานเนี้ยทานผลไม้ทานดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ
เอออันนี้น่าสนใจมากแล้วเราถ้าเทียบกับทั่วๆไปล่ะครับความแข็งความนุ่มความอะไรของเราจะแตกต่างจากที่อื่นๆอย่างไรบ้างครับ
รสชาติของทางร้านก็คือจะเป็นรสชาติหวานอมเปรี้ยวดอกไม้ก็
อืม
จะทำจากน้ำนมโยเกิร์ตซึ่งเราจะมีส่วนผสมของโยเกิร์ตด้วยซึ่งเราจะไม่ใส่นมอย่างเดียวในส่วนตรงนี้นะคะ
อืม อ่าอ่า
แล้วก็เจลาตินเราก็จะใช้เจลาตินปลา
อ
เพื่
ื
อคนนะแบบ
ม
ให้สำหรับคนที่ เขาต้องการความแบบ เหมือนเจลาตินปลาเนี่ยเขาจะมีคอลลาเจนมีส่วนผสมของคอลลาเจนอยู่ด้วยอะไรอย่างเนี้ยค่ะ
ครับ
ทำให้แบบเกี่ยวกับผิวพรรณเกี่ยวกับสุขภาพด้วยอะไรอย่างเนี้ยค่ะ
อืมอืม อืมก็คือมีประโยชน์ต่อร่างกายเราด้วยแหละ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออ แล้วมันต่างกันด้วยไหมครับคือจากดอกไม้แล้วไปเป็นเค้กผลไม้ที่เป็นผลไม้สดด้วยเราใช้ผลไม้สดเข้ามาจัดแต่งด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะในส่วนตรงนี้เราสามารถถ้าเกิดว่าลูกค้า request เข้ามาว่าต้องการเจลาตินดอกไม้ที่มีผลไม้ สด ตกแต่งด้วยทางเราก็สามารถทำได้อันนี้ก็ได้คุณประโยชน์ทั้งแบบทั้งในด้านสุขภาพล้วนๆเลยค่ะเพราะว่าเราจะใช้ผลไม้สดคัดเกรดอย่างดีเลยในการที่จะ
อือหือ อืม
ส่งมอบให้กับลูกค้าเพื่อที่จะให้ลูกค้าส่งมอบให้กับคนที่เขารักอีกทีนึง
ใช่ใช่และที่สำคัญคือในแต่ละเทศกาลเราปรับเปลี่ยนเราประยุกต์เข้ากับเทศกาลด้วยเหมือนเนี้ยตัวที่ผมเข้าไปดูตอนเนี้ยที่น่าตื่นตาตื่นใจมากคือส้ม
ค่ะ
เป็นวุ้นส้มอย่างนี้เลยใช่ไหมครับคือข้างนอกนี่ดูเหมือนส้มเลยล่ะแต่จริงๆมันคือวุ้นเป็นเจลาตินเหมือนกันหรือเปล่าครับ
เป็นวุ้นส้มใช่ค่ะ ในส่วนตรงนี้ถ้าในส่วนของวุ้นส้มก็คือเป็นวุ้นกะทิมะพร้าวน้ำหอมซึ่งเราจะมีส่วนผสมของในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรอะน้ำส้มเข้าไปด้วยเพื่อให้
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
มีอรรถรสของว่ามีความเป็นส้ม
เป็นรสส้มเลยว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็อร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ
<laughs> แล้วอยู่ในถ้วยสีทองสวยงามมีใบสีเขียวใบส้มเนี่ยแหละนะปากเอ๊ะแล้ว
ใช่ค่ะ
ตัวที่เป็นตัวเปลือกมันที่ดูคล้ายๆเปลือกส้มอันนี้ก็ทานได้ด้วยหรือเปล่าครับ
ทานได้ค่ะทานได้ทั้งลูกเลยยกเว้นใบไม้ที่เราใช้ใบไม้ใบแก้วมา
โอ้ อ่าอ่าอ่า
มาตกแต่งอะไรอย่างเนี้ยค่ะ
ครับใบที่มาแทนเหมือนแทนใบส้มนี่คือใบแก้วอันนี้ทานไม่ได้แต่ว่าทั้งลูกเนี่ยทานได้เลยตั้งแต่เปลือกเข้าไปยันข้างในเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้อันนี้น่าสนใจมากๆแล้วก็
ค่ะ
ทำเป็นหลายๆรูปก็ได้อย่างอะไรนะเป็นพวงมาลัยก็ได้ด้วยเหมือนกันที่เขาใช้
ใช่ค่ะ
อาลัวใช่ไหม
อาลัวพวงมาลัยใช่
อ่า
อาลัวพวงมาลัยเนี่ยจะขายดีมากในช่วงเทศกาลปีใหม่เทศ
ครับ
สงกรานต์
เนี่ยอย่างวันนี้วันครูเขาก็เอาไปใช้กันเยอะนะ
ใช่วันครูใช่คนสั่งเยอะมากเลยเพราะว่าเนี่ยเพิ่งจะมีออเดอร์แบบ300ชิ้นที่ส่งไปต่างจังหวัดด้วยอะไรอย่างเนี้ยแบบ
อืม
ลูกค้าสั่งเขามาอะไรอย่างเนี้ยค่ะ
ครับ เสียงตอบรับเป็นยังไงครูกบ
ดีมากค่ะในส่วนตรงนี้ด้วยความที่ว่าอีกอย่างหนึ่งร้านของผมก็เปิดมานานแล้วแล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากทางลูกค้าแล้วก็จากทางนักเรียนที่แบบปากต่อปากอะไรอย่างเนี้ยค่ะถ้าใครทำไม่ทันหรือว่าอะไรอย่างเนี้ยเขาก็จะแนะนำมาที่ร้านกบเพราะว่ากบก็จะการันตีในเรื่องของรสชาติแล้วก็ในเรื่องของคุณภาพของสินค้า
ครับ อืม อ่าอ่า ครับมัน
แล้วก็ในเรื่องของแพ็กเกจด้วย
อืมเราไม่ได้ใช้สารกันบูดเลยใช่ไหมครูกบ
ไม่ใช้เลยค่ะของเราจะไม่ใช้สารกันบูดแล้วก็ของเราทำสดใหม่
อืม ครับ
ตลอดเลยเพราะว่าแบบมันเราก็ต้องคำนึงถึงลูกค้าเวลาลูกค้า
อ่าอ่า
รับไปเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่าลูกค้าเขาจะทานเลยหรือว่าจะเก็บไว้ก่อนเพราะฉะนั้นต้องสดจากเราเท่านั้นถึงจะแบบลูกค้าจะเก็บไว้3
อืม
วัน5 วันก็ยังสามารถทานได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อายุการเก็บรักษาก็ได้ยาวนานพอสมควรนะ3 วัน5 วันเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะจะเก็บได้ยาวนานแล้วเราก็จะมีการบอกวิธีการเก็บรักษาไปด้วยว่า
อืม ครับ
นี่เก็บรักษายังไงอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นวุ้นแฟนซีเก็บรักษายังไง
อืมอืม ครับ
เจลาตินดอกไม้สามมิติเก็บรักษายังไงอาลัวดอกไม้อาลัวทองคำเก็บรักษายังไงเราจะมีแนะนำไปให้ค่ะ
อืม ครับอันนี้การันตีได้ความอร่อยด้วยแล้วก็เรื่องของคุณภาพวัตถุดิบด้วยเหมือนกันทีนี้ถ้าสนใจอ่ะครูกบ
ใช่ค่ะ
จะอยากได้เค้กที่เป็นเจลาตินดอกไม้อยากได้เค้กที่เป็นผลไม้สดหรือเนี่ยเทศกาลอยากได้ส้ม
ค่ะ
<laughs> อยากได้พวงมาลัยต้องสั่งทางไหนอย่างไรมีหน้าร้านด้วยไหมครับหรือว่าต้องออนไลน์อย่างเดียวหรือว่าต้องจองล่วงหน้าก่อนด้วยไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้ของ
อ่า ของเราถ้าเกิดว่าในส่วนของตัววุ้นแฟนซีในนามของแบรนด์ K&B วุ้นแฟนซี by บ้านสลัดของเราจะเปิดเป็นออนไลน์คือเขาเรียกว่ารับทำตามออเดอร์เท่านั้นของเราไม่มีหน้าร้านรับทำตามออเดอร์สั่งล่วงหน้า
อ่า ครับ
1-2 วันนะคะ
1 ถึง 2 วัน
แล้ว ใช่ค่ะแล้วก็สั่งผ่าน เพจ Facebook ก็คือ K&B วุ้นแฟนซี by บ้านสลัด
อือหือ
หรือว่า ID Line K&B วุ้นแฟนซี
อืม
หรือว่าโทรเข้ามา ทางเบอร์โทรศัพท์ก็ 0613966656 ได้ค่ะ
ครับแต่สะดวกเลยคือเนี่ยอย่างที่ผมเปิดดูตอนนี้ผมเปิดเข้าไปดูที่ K&B วุ้นแฟนซี by บ้านสลัด search ปุ๊บขึ้นปั๊บเลยในนี้เนี่ยอย่างที่เรียนผู้ฟังเลย
ใช่ค่ะ
เค้กดอกไม้สวยๆให้เราเห็นเลยเค้กส้มนี่มีให้เห็นอาลัวที่เป็นผลไม้หรือผลไม้สดนี่มีครบเลยนะเห็นแล้วแบบ
ใช่ค่ะ
แล้วที่สำคัญอาลัวเขาทำเป็นก้อนทองก็ได้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เออ ก็จองล่วงหน้าหน่อยนะครับ1-2วันนะครับแล้วก็จะได้จัดเตรียมได้นะครับอีกอันหนึ่งก็คือในบทบาทความเป็นครูผมเข้าไปดูมีเพจที่เป็นเพจเปิดสอนโดยเฉพาะด้วยเหมือนกันเป็น K&B วุ้นแฟนซี
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
by บ้านสลัดแล้วก็สอนทำวุ้นแฟนซีวุ้นเวียดนามเจลาตินดอกไม้เนี่ยแหละถ้าต้องการเรียนยังไงดีครับค่าใช้จ่ายในการเล่าเรียนสูงไหม
ของเรามีทั้งคลาสออนไลน์แล้วก็มีทั้งคลาสเวิร์กช็อปที่แบบ
ครับ
มาเรียน แบบ private ก็ได้แบบกลุ่มก็ได้ก็คือ
อือหือ
ถ้าคลาสออนไลน์ราคาเริ่มต้น690 นะคะ
อืม
แล้วก็ถ้าคลาส แบบ มาเรียนด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยราคาเริ่มต้น 4,000 แต่ของเราจะมีหลายคลาส
อือหือ
แล้วก็จะมีแนะนำร้านที่แบบเราจะสามารถสั่งซื้ออุปกรณ์วัตถุดิบอะไรอย่างเนี้ยของเราจะแนะนำแล้วก็ดูแลไปตลอดเลยค่ะถ้าเกิดว่า
ครับ อ่า ครับ
มาเรียนแล้วติดปัญหาอะไรอะไรอย่างเนี้ยค่ะสามารถ
อ่า ปรึกษาได้ตลอด
ปรึกษาได้ตลอดเลยค่ะ
คือไม่ใช่ว่าเรียนเสร็จจบคลาสแล้วต่างคนต่างไป <laughs> มากลับมาปรึกษาได้มาขอความรู้ได้แนะนำกันได้อีก
ไม่เลยค่ะ แนะนำกันได้ตลอดค่ะ
ครับแล้วก็ยังรวมไปถึงเรื่องของช่องทางในการทำการตลาดด้วยนะไม่มีการหวงไม่มีการกักความรู้กันเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ห่วงใช่ค่ะมีการแนะนำช่องทางการตลาดว่าขายยังไงแล้วก็ต้องมีการโปรโมทสินค้าของเรายังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่า ครับ
เราสามารถเปิดขายช่องทางไหนบางคนผมก็จะมีแนะนำลูกค้าให้หรือว่าแบบ
อืม
ต้องแบบ คือแนะนำให้ทุกอย่างค่ะ
เพราะคนนิยมกันมากขึ้นไม่อยากบอกเลยกระซิบบอกครูกบที่นี่คุณวัฒนพงศ์เจ้าของรายการปากซอย105นี่ก็ให้สั่งบ่อยๆเลยนะทีมงานจัดการให้เนี่ย
ได้ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับคุณผู้ฟังถ้าสนใจก็เนี่ยอย่างที่บอกนะครับก็คือเข้าไปที่เพจนี้จะสะดวกหน่อยละ K&B วุ้นแฟนซี by บ้านสลัดนะครับผมถามราคาตั้งต้นวุ้นหนึ่งก้อนเนี่ยครับวุ้นดอกไม้เจลาติน3มิติประมาณสักเท่าไหร่ครับราคาตั้งต้น
ราคาเริ่มต้นถ้าเป็นเค้ก1 ปอนด์นะคะของเราจะขายอยู่ที่1
ครับ
ปอนด์ปอนด์ละ1,000 บาท
อือฮึ
แต่ถ้าเป็นชิ้นเล็กๆอะค่ะเป็นแบบ แบบครึ่งวงกลมชิ้นเล็กๆอะไอ้นั้นก็ชิ้นละ89 บาท
อ่า อ่าหรือส้มหนึ่งลูก
แต่เราสามารถ วุ้นส้มหนึ่งลูกก็120 บาทค่ะ
โอ้ยไม่ถือว่าแพงล่ะสำหรับส้มมงคลที่เป็นวุ้นอย่างนี้แล้วทานได้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะคุณผู้ฟังเอาง่ายๆถ้าสนใจเข้าไปดูในเพจ K&B วุ้นแฟนซี by บ้านสลัดนะครับแล้วอยากให้ต่อยอดไปอีกเยอะเลยนะครับครูกบครับ
ได้ค่ะ
ให้กำลังใจนะแล้วอาจจะต้องเพิ่มกำลังการผลิตด้วยนอกจากสอนอย่างเดียวนะ
ยินดีเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะเพราะว่าค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากๆครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครูกบครับคุณพรทิพย์รักนิ่มครับก็เจ้าของร้าน K&B วุ้นแฟนซี by บ้านสลัดครับ search คำนี้แหละแล้วก็เข้าไปที่หน้าเพจเลยนะครับล่าสุดนี้เขาได้การันตีในแบรนด์เลยนะเขาได้รางวัลกินรีทองมาด้วยสาขาผลิตภัณฑ์ดีเด่นนะครับรสชาติไม่ต้องพูดถึงการันตีรสชาติแน่นอนนะครับแล้วไม่มีการใช้วัตถุกันเสียคุณผู้ฟังถ้าสนใจก็เข้าไปดูในเพจได้ครับปรึกษาขอความรู้ได้สั่งได้แล้วก็ขอเรียนกับครูกบครูเบียร์ก็ได้เหมือนกันนะครับสนใจก็เข้าไปที่ในเพจครับเอามาฝากกันในช่วงของประชารัฐพัฒนาชาติครับ